อ่าหลายๆคนไม่ไม่ได้โดนหลอกตรงนี้เพราะว่าหนึ่งบาทนะครับเพราะว่าหนึ่งบาทเนี่ย หนึ่งบาทก็คือ หมื่นเก้าใช่ไหมครับแต่ถ้าสองบาทก็แปลว่าเราซื้อทองมาทั้งหมดเนี่ยทองราคาที่เราซื้อมาจริงๆก็คือ สามหมื่นแปดพัน บาท อย่างที่คุณครูหลายๆท่านคิดมาเลย โอเคไหมครับ จากนั้นคุณครูอย่าลืมว่าเขาเก็บไว้ตั้งสามปีเลยนะคุณครูนะ เก็บไว้สามปีนะครับแต่ว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยมันคือการคิดกำไรต่อปีอ่าตรงนี้มันมีมันมีอะไรซ่อนอยู่อย่างที่บอกนะครับ อ่ามันมีอะไรซ่อนอยู่มันคือกำไรต่อปีแต่ตอนนี้เราเก็บไว้สามปีคุณครูระวังตรงนี้นิดนึง เพราะเพราะสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคือกำไรสามปีนึกออกไหมครับ อ่าดังนั้นถ้าเราจะคิดต่อปีตรงนี้เห็นไหมครับมันมันมีอะไรที่ ที่อาจจะทำให้เหมือนเป็นกับดักคุณครูอยู่ ผมก็เลยพยายามจะเอามานำเสนอไว้ เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ โอเคผมผมนึกว่าสัญญาณผมมันขาดไป โอเคครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับผมขออนุญาตก่อนว่าถ้าเราขายในราคา เราขายได้ราคาหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ศูนย์อ่าสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์บาทแปลว่ากำไรที่เราได้ก็คือเราจะต้องเอามาลบกันใช่ไหมครับเอาหนึ่งอ่าสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ตั้งแล้วคุณครูก็ลบกับ สามหมื่นแปดพัน คุณครู คุณครูก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์บาทนี่คือกำไรคุณครูครับอ่าโอเคไหม โอเคไหมครับอ่านี่คือกำไรนะครับแต่ว่าคุณครูอย่าลืมว่ากำไรเนี้ยมันเป็นกำไรสามปี อ่าโอเคนะครับคือผมอยากให้แชร์กันเฉยๆนะไม่ไม่ใช่ว่าผิดหรือไม่ผิดอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะได้เห็นไหมฮะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ฉันจะต้องไม่พลาดหรือฉันจะต้องคิดให้รอบคอบนี่โอเคนะครับหวังว่าคุณครูทุกท่านที่อยู่กับผมวันนี้จะได้ไอเดียหรือจะได้มีทริคที่จะทำให้ตัวเองนั้นทำข้อสอบได้อย่างระมัดระวังและทำให้ได้ถูกทุกข้อผมอยากให้คนที่มาติววันนี้ได้ อยากสอบติดได้อันดับหนึ่งแล้วอาจจะทักมาบอกผมหน่อยได้ไหมฮะแชร์กันนิดหนึ่งวันนี้ผมหนูสอบติดแล้วนะคุณครูกวางเนาะคุณครูโบเนาะ คุณครูเบนซ์คุณครูพีชด้วยใช่ไหมครับนี้น่าจะคนคุณครูที่กำลังตอบผมอยู่ตัวนี้น่าจะเป็นคุณครูที่กำลังจะสอบใช่ไหมที่เชปักผมหายไปไหนละ <laughs> ยังอยู่ไหมครับอ่ะ คุณครูต้องเอาหนึ่งหนึ่งสี่สามอ่ะหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์มาหารสามด้วยซึ่งมันจะเท่ากับสามร้อยแปดสิบซึ่งมันจะเป็นต่อปีนะครับตัวนี้นะอันนี้มันจะต่อปีละเพราะเราหารสามเรียบร้อยการที่คุณครูอยากได้กำไรคุณครูก็เอาสามร้อยแปดสิบไปคูณร้อยใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องคูณร้อยแล้วหารด้วยจำนวนเงินต้นคุณครูครับก็คืออะไรเอ่ย สามหมื่นแปดพัน อ่าอยู่อยู่นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูก็ทำการโซเดียมคอมฮะบ้านทรายทองกระโดดตบพจมานฮะตัดทอนกันไปอึอะชายกลางเข้าช่วยกระโดดถีบยิงเล็กเปี้ยปะตบกันฮะตัดกันบึ๊บบับอึอะศูนย์ตัดศูนย์ตัดตัดตัดหายหายหายหมดเลยฮะหายไปจากโลกนี้ ตัดหายหมดฮะดังนั้นตัดหายหมดคุณครูตัดแล้วไม่ใช่ได้ศูนย์ฮะตัดหายหมดก็ตอบ ก็ต้องเป็นหนึ่งเนาะจริงๆข้อนี้น่าจะต้องตอบว่าหนึ่งนะครับอ่าข้อนี้ชัวร์ๆและมีคนมีเพื่อนคุณครูช่วยคิดหลายท่านนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบหนึ่งนะโอเคนะครับดอกจันไว้นิดนึงข้อนี้เป็นข้อสอบที่ดีพอสมควรเลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับรูปหนึ่งนั้นมีความยาวแต่ละด้านเป็นจำนวนเต็มอ่าโจทย์ข้อนี้ชัดเจนครับว่าให้แต่ละด้านนั้นเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะแล้ววัดความยาวรอบรูปนะฮะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่เซนติเมตร นะครับถามว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีค่ามากที่สุดได้ตามข้อใด โอ้ข้อนี้มีการวิเคราะห์เล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าโจทย์นั้นไม่ได้กำหนดด้านยาวหรือด้านกว้างให้เราโดยโดยโดยเบ็ดเสร็จหมายถึงว่าเราต้องมาคิดต่อเนื่องนิดหน่อย สิ่งที่คุณครูจะต้องคิดถึงหรือทำก็คือว่าคุณครูอาจจะวาดรูปสักเล็กน้อยก่อน อ่านะฮะ วาดรูปสักเล็กน้อยผมขออนุญาตวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็จะดูสวยงามอยู่เล็กน้อยอ่ะนี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสผม สมมติว่ามันมีการเปลี่ยนความยาวกับความกว้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรามาดูกันว่าความยาวกับความกว้างแบบไหนที่มันจะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมันมีมากที่สุดแปลว่าอะไรครับแปลว่าข้อนี้ คุณครูจะต้องรู้ก่อนว่าสี่เหลี่ยมที่เราจะต้องทำเนี่ยคือสี่เหลี่ยมเขาล็อกเลยว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เพราะข้อนี้เราต้องคิดเฉพาะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่านั้นผมผมเน้นไว้นิดนึง นะเดี๋ยวจะมีหลายๆคนผิดพลาดได้ คุณครูก็ลองดูครับว่า ความยาวรอบรูปที่จะเป็นยี่สิบสี่ได้เนี่ยสมมุติว่าผมเอาเท่าไหร่ดี เอา แปด แปดกับแปดได้ไหมครับอ่าด้านตรงข้ามมันจะยาวเท่ากันใช่ไหมครับครูครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะถ้าตรงนี้แปดตรงนี้ก็ต้องแปดด้วยนะครับถ้าตรงนี้แปดบวกแปดเป็นสิบหก จะทำให้ตรงแต่ละฝั่งของเราตรงนี้จะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ จะเหลือแค่สี่ไหมคุณครูครับเนาะสี่กับสี่แบบนี้คุณครูพอเข้าใจใช่ไหมครับ หมอเพราะว่าด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมผืนผ้าต้องยาวเท่ากัน คุณครูตอบข้อไหนมาแล้วฮะ อ่าตอบเข้ามาแล้วสามสิบห้าหลายคนเลยขอบคุณครับ ข้อนี้คุณครูจะเห็นว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ผมขออนุญาตเขียนไว้ด้านในรูปของเขาเลยนะฮะพื้นที่สี่เหลี่ยมของเราตัวนี้ก็จะเกิดจากการเอากอคูณยอใช่ไหมครับก็คือกันยุง <laughs> กอคูณยอกว้างคูณยาวเอากว้างคือสี่คูณแปดจะได้สามสิบสองข้อนี้ได้สามสิบสองครับ แต่คุณครูบอกว่าได้สามสิบห้าแปลว่ามันน่าจะต้องมีตัวเลขที่เยอะกว่านี้ใช่ไหมครับอ่าผมขออนุญาตวาดเร็วๆก็แล้วกันอาจจะยังอาจวันนี้อ่าตัวนี้จะไม่ใช่รูปที่สวยงามเท่าไหร่นักแล้ว นะครับ แต่ว่าวาดไม่สวยก็จะดูคุณครูจะไม่ make sense เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวาดให้มันสวยๆก็แล้วกัน อ่าฮะ วาดเข้ามา สั้นเข้ามานิดนึงครับอ่า สมมุติว่านี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าผมแล้วนะแปลว่าคุณครูมองให้ตรงนี้คือห้ากับห้าใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้นั้นก็คือเจ็ดกับเจ็ดทำไมมองได้เร็วคุณครูอาจจะคิดจากนี้ก็ได้ความยาวตัวนี้นะครับลดไปให้ด้านที่อยู่ด้านกว้างตัวนี้ก็ลดไปให้ด้านกว้างอย่างเงี้ยครับลดไปหนึ่งแล้วก็ไปบวกด้านกว้างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเจ็ดกับห้าแบบนี้ รวมกันก่อนนะฮะคุณครูจะเห็นว่าห้ากับห้ารวมกันได้สิบ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสิบความยาวรอบรูปต้อง ยี่สิบสี่ก่อนนะฮะต้องเข้าต้องเข้าเงื่อนไขนี้ก่อนอ่าซึ่งคุณครูทำได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้พื้นที่ของเราผมเอาเจ็ดคูณห้าเลยนะเจ็ด ห้าได้สามสิบห้าอ่าสามสิบห้ามากกว่า ใช่ไหมครับสามสิบห้านี่มากกว่าสามสิบสองที่เราคิดเมื่อสักครู่ ก็แปลว่าคอควายน่าจะถูกอ่าทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง ผมพยายามจะย้ำให้คุณครูก่อนนะครับเนื่องจากว่าอยากจะไม่ให้คุณครูพลาดเผื่อข้อนี้เกิดไปออกจริงๆมาแล้วจะบุ้ยแม่จะโวยนะฮะ <laughs> อ่าจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือหกคูณหกคูณหกอ่าโทษทีมันจะเป็นหก หก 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 สี่ด้านเลยใช่ไหมครับหก สี่ ยี่สิบสี่ คุณครูจะเห็นว่าหก สี่ ยี่สิบสี่เนี่ย ข้อนี้พื้นที่ของเราก็จะกลายเป็นหกคูณหกแล้วก็จะได้สามสิบหก อ่าสามสิบหกเนี่ยเยอะกว่าสามสิบห้าใช่ไหมคุณครูครับ แต่คุณครูต้องดูเงื่อนไขนิดนึงว่าข้างบนเขาถามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังที่ผมพูดเมื่อกี้ ใช่ไหม แต่ถ้าหกทั้งหมดมันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบมันจะต้องย้อนกลับไปตอบสามสิบห้าก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ โอเคไหมฮะ อ่าเพราะข้อนี้จะต้องตอบข้อขอควาย นั่นเองขอบคุณนะครับหลายๆคำตอบส่งกันเข้ามา แต่ประเด็นที่ผมอยากจะเสนอเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าโจทย์ข้อนี้มีการเปลี่ยนคำพูดตัวนี้ครับว่ารูปสี่เหลี่ยมแต่ตรงนี้ไม่เขียนว่าผืนผ้า แต่ไปเขียนคำว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนคุณครูครับฟังให้ดีเด้อฟังให้ดีนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมหลุดภาษาเลยไปนิดหน่อยฟังให้ดีเด้อ <laughs> อ่ะคุณครูครับขออภัยอ่าฟังให้ดีนะนะฮะฟังให้ดีนะครับถ้าโจทย์ข้อนี้มีการเปลี่ยนคำนิดเดียวครับครูครับเปลี่ยนแค่คำว่าผืนผ้าออกแล้วไปใช้คำว่ามุมฉากแทน ข้อนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นคำว่ามุมฉาก มุมฉากหมายถึงสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้งสี่ด้านอ่ะมุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉาก ซึ่งมันก็จะมีรูปอยู่สองรูปที่มันจะมีคุณสมบัติตามนั้นก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยม จัตุรัส แปลว่าถ้าถ้าเขาพูดว่ามุมฉากเมื่อไหร่ปุ๊บแปลว่าจัตุรัสเราก็นับเหมือนเสมือนว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นได้ เพราะถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็นมุมฉากคำตอบจะมาอยู่ข้อขององูนะครับก็คือสามสิบหกข้อนี้ดอกจันไว้เยอะๆคุณครูครับผมหมายมั่นปั้นมือว่าข้อนี้ผมเก่งฮะข้อนี้ผมเก่งให้คุณครูดอกจันคุณครูท่านไหนไม่ถนัดดอกจันคุณครูใช้ยี่ห้อเดิมก็ได้ครับอ่าใช้การดอกบัวไว้แทน โอเคนะครับขอบคุณมุกนี้จากน้องเฟิร์นด้วยนะครับมุกดอกมุกดอกบัวตัวนี้อ่ะคุณครูเรามาดูด้วยกันครับ อ่าข้อนี้คุณครูมาดูไปด้วยกันนะ อ้าวใครตอบข้อไหนครับสำหรับข้อนี้คุณครูลองมาดูซิเขาบอกว่ากำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม A B C D นั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครับหากอัตราส่วนอ่าเดี๋ยวผมขีดไปด้วยดีกว่าหากอัตราส่วนของขนาดของมุม A นะฮะต่อมุม B นั้นเป็นสามต่อหนึ่งครับแล้วมุม A นั้นมีค่าตรงกับข้อใด ข้อนี้เป็นเรื่องอัตราส่วนเล็กตรงนี้ก่อนเนื่องจากโจทย์ข้อนี้เขาพูดว่าสี่เหลี่ยม A B C D เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน บางคนอาจจะลืมไปแล้วสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นแนวไหนนะครับผมขออนุญาตวาดให้คุณครูดูเล็กน้อยถึงปานกลาง อ่าสมมุติว่าผมวาดแล้วมันออกมาประมาณแบบนี้นะครับนี่ โอเคนะเพราะฉะนั้นเวลาวาดอืมมันไม่ค่อยขนานเท่าไหร่คุณครูครับอ่าผมวาดไปตรงนี้กันแล้วกัน อ่าน่าจะพอสวยงามเล็กน้อย อ่าสี่เหลี่ยมด้านขนานนั้นไม่ใช่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับแปลว่าด้านแต่ละด้าน อ่าด้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยจะต้องยาวเท่ากันแต่ว่าสี่ด้านนี้จะไม่ได้ยาวเท่ากันทั้งหมดนะครับหมายถึงสองด้านนี้ก็จะยาวเท่ากับ อ่าแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ แค่ด้านที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากันประมาณนี้แค่นั้นเองโอเคไหมแต่ทีนี้เขาพูดถึงมุมครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็ใส่ชื่อมุมให้เขาเล็กน้อย อ่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้ให้เป็น A ผมให้ตัวนี้เป็น B ก็แล้วกันเวลาเรียงนะฮะวนขวาหรือเวียนซ้ายอะไรก็ว่าไป A B C D มีตอบงองูเข้ามาแล้วหลายคนนะครับขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วย แบบนี้ คุณครูเห็นแต่อัตราส่วนสามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งคุณครูคิดในใจเลยว่าต้องมีตัวแปรอะไรสักตัวคูณอยู่ไม่ใช่สามกับหนึ่งโคโลแน่นอนเพราะฉะนั้นผมให้เป็น สาม เอ็กซ์ ต่อ หนึ่ง เอ็กซ์ ไว้กันแล้วกัน การเขียน หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือ x นั่นแหละนะครับหนึ่งคูณ x ได้ x แต่ข้อนี้ผมเขียนให้คุณครูได้เข้าใจไว้แปลว่ามุม A ของเราคือ สาม เอ็กซ์ ครับ แล้วก็มุมนี้ก็คืออะไรครับก็คือ x เดียวอ่ะคุณครูพอเข้าใจไหมเอ่ย แบบนี้นะครับอ่าทีนี้สิ่งที่คุณครูจะต้องมาพิจารณาร่วมกันก็คือว่าคุณครูต้องเข้าใจก่อนว่าสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับมุมตรงนี้ ที่คุณครูเห็นเนี่ยนะฮะ มุมสองมุมนี้ถ้าคุณครูเอามารวมกันถ้าเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมแนวนี้นะครับ มุมของมันที่รวมกันจะต้องมีขนาดเท่ากับมุมตรงพอดีพอดี นั่นเอง ถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นะอ่ามันอาจจะใช้ความรู้เรื่องของเส้นขนานก็ได้ครับก็คืออาจจะต่อเส้นนี้ออกไป นะแล้วคุณครูก็จะมองว่าเส้นนี้ก็คือเส้นที่มันตัดแล้วตัวนี้เรียกว่ามุมที่อยู่ภายใน และถ้าตรงนี้เกิดขึ้นตัวนี้เรียกว่ามุมภายนอก มุมภายนอก กับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับจะมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ตรงนี้มีขนาด x ตามมุมนี้พอดี พูดง่ายก็คือเหมือนเอามุมนี้มารวมกับตรงนี้เลยพอดีปุ๊บแล้วกลายเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้เราจะได้ว่าตรงนี้จะกลายเป็นมุมตรงก็คือ สาม เอ็กซ์ นั้นเมื่อบวกกับ x จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีพอดีนั่นเองจ้า อ่าโอเคไหมครับคุณครูครับ สวัสดีน้องโอมด้วยสวัสดีคุณครูณัฐพงศ์นะครับไม่เจอกันนานเลยสำหรับวันนี้เข้ามาแล้วเกือบ สองหมื่น ชีวิตเป็นไลฟ์ไลฟ์แรกที่ถือว่ามีคนดูเยอะแล้ว <laughs> อ่าวันนี้นะครับอ่ายังไงวันศุกร์ครับครูครับเนาะจิบเบียร์เบาๆหรือว่ากินอะไรพลางๆพอให้ท้องไม่ว่างแล้วมาดูการติวไปสักครู่หนึ่งข้อนี้คุณครูเอาสี่อ่ะ สาม เอ็กซ์ บวกกับ x เดียวคุณครูจะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบคุณครูย้ายสี่ไปหาร เพื่อจะหาว่าหนึ่งส่วนของ x เนี่ยเป็นเลขอะไร เพราะฉะนั้นตัวนี้เอาสี่หารปุ๊บถ้าคุณครูหารเร็วๆหน่อยคุณครูจะได้ว่าหนึ่งส่วนจะเท่ากับสี่สิบห้าองศา นะฮะแปลว่าเขาถามว่า a มีค่าเท่ากับมุมอ่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a ของเราก็คือตัว สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ครับนี่คือ a ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็น a ต่อ b ดังนั้นมุม a ผมเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมุม a ก็คือ สาม เอ็กซ์ เปลี่ยน x ให้กลายเป็นเลข สี่สิบห้าซะ คุณครูเอาสามไปคูณกับสี่สิบห้าผลลัพธ์ของเราก็จะทำให้ได้มุม A มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานั่นเองขอบคุณครับคุณครูครับโอเคคุณครูครับผมเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับว่าในเรื่องของหอรมออย่างที่เกริ่นไว้ในในตัวเพจวันนี้นะครับเขาบอกว่าตัวนี้นั้นเชือกสามเส้นนะครับมีความยาวที่แปดอ่ะสิบแปดครับ อ่าสี่สิบห้าแล้วก็ A นะครับนำมาตัดเป็นเส้นให้ยาวเท่าๆกันแล้วก็ให้ยาวและยาวที่สุดด้วยนะครับโดยไม่เหลือเศษ การที่เขาเอามาแบ่งหรือเอามาตัดตรงนี้นะครับน่าจะพอพยากรณ์ได้ว่าการที่เขาตัดให้มันเท่ากันและไม่เหลือเศษในลักษณะนี้การที่ไม่เหลือเศษและต้องยาวที่สุดด้วย ตัวนี้มันก็คือเรื่องของการประยุกต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับหอ รอมอนั่นเองถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเสียงมันจะดีเลย์เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงตัว ตัวนี้นิดนึงนะครับอ่ะโอเคคุณครูท่านไหนมีข้อคิดเห็นอย่างไรข้อนี้ส่งคำตอบเข้ามาได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมเลยนะฮะ <laughs> อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเรื่องร้องทุกข์ไว้ให้นะครับสำหรับคนไหนที่อยากจะดูว่าข้อนี้ตอบอะไรกันบ้างเนาะคุณครูเนาะอ่ะข้อนี้เป็นเรื่องของหอรมอชัวร์ๆแน่นอนนะครับโดยที่ข้อนี้นั้นไม่ได้ถามหาวิธีการหาหอรมอโดยตรง แต่เป็นลักษณะหาอ้อมๆหรือเป็นลักษณะของโจทย์ประยุกต์เล็กน้อยนะครับข้อนี้โดยเขาบอกว่าถ้าเราเอาเชือกสามเส้นนี้นะครับที่ยาวสิบแปด สี่สิบห้าแล้วก็ A ตรงนี้มาทำการตัดตอนนะฮะผมเรียกว่าการตัดตอนเลยนะ <laughs> เอามาตัดตอนท่านครูครับเนาะเอามาตัดทอนนั่นเองนะครับให้เป็นเส้นที่ยาวเท่าๆกันและยาวที่สุดโดยไม่เหลือเศษเลยและรวมกันแล้วจะต้องได้ทั้งหมดยี่สิบแปดเส้นถามว่าความยาวของ A นั้นจะเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้มันก็มีวิธีการหลายๆแบบนะครับที่ที่ที่คุณครูสามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับวิธีการผมขออนุญาตเอาวิธีหลักก่อน เนาะวิธีหลักก็แล้วกันนะครับผมใช้วิธีหลักอ่าวิธีหลักก็คือวิธีแรกนะครับ วิธีแรกของเรานะครับวิธีหลักของเราก็คือผมจะคิดแบบตรงๆให้คุณครูดูก่อน เนาะว่าหลักการทางคณิตศาสตร์นั้นมันว่าด้วยเรื่องนี้อย่างไร เรารู้อยู่แล้วว่าข้อนี้เป็นหอรมอใช่ไหมครับที่ย่อมาจากคำว่าห้ามเรียนมากอ่าเพราะเราเรียนมากไม่ได้เดี๋ยวเราจะปวดหัวกัน <laughs> โอเคนะดังนั้นข้อนี้นะครับเราก็เอาเลขสิบแปดนะครับสี่สิบห้าแล้วเราก็เอา A ครับมาเขียนไว้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเขียนในลักษณะของการใช้การหารสั้นเพื่อหาว่า ตัวเนี้ยเราจะเอาเลขอะไรมาหารใช่ไหมครับ ซึ่งตามหลักของการหาหอรมอที่ถูกต้องนะครับตัวเลขที่เราเอามาหารเนี่ยจะต้องเริ่มจากตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะถึงถึงจะถูกต้องที่สุด เพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถที่จะหาตัวมาหารมันต่อได้ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ถ้าเราแอบเหลือบหางตาไปเห็นเลขสิบแปดกับเลขสี่สิบห้า ตัวเลขที่ควรจะหารสองตัวนี้ลงตัวอันดับแรกที่สวยงามและเป็นตัวเลขที่เราน่าจะใช้ก็คือเลขสามนั่นเองครับพี่น้อง อ่าถูกต้องไหมครับเพราะว่าถ้าใช้สองก็ไม่ได้เพราะสิบแปดเป็นจำนวนคู่แต่สี่สิบห้าเป็นจำนวนคี่แต่สามเนี่ยสามารถหารทั้งสิบแปดได้หารทั้งสี่สิบห้าได้ไม่เชื่อคุณครูก็ลองหารดูก็ได้ใช่ไหมครับ คุณครูก็ ลองเอามาหารกันดูนะครับตรงนี้นะคุณครูก็จะได้ว่าตัวนี้คือเลขหกใช่ไหมครับสาม หก สิบแปดต่อไปเอาสามไปหารสี่สิบห้านะครับคุณครูก็จะได้ว่าสาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้า คุณครูก็จะได้ ออกมาแบบนี้ถูกต้องไหมครับ อ่าคุณครูก็จะได้ออกมาแบบนี้ จากนั้นครับตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ ตัวเลขตัวสุดท้ายของคุณครูแปลว่าคุณครูก็จะต้องเอาอะไรครับคุณครูก็จะต้องเอา A เนี่ยไปหารด้วยสาม ถูกต้องไหมครับเพราะว่าทุกตัวในที่นี้สิบแปดก็โดนหารด้วยสามก็ออกมาเป็นหกใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวสี่สิบห้าก็ถูกหารด้วยสามก็ลงมาเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้น A ก็ต้องถูกหารด้วยสามด้วยสิ่งที่เราหารได้ตรงบริเวณแถวนี้นะครับหรือบรรทัดที่สองตรงนี้ มันคือการหารที่เรานั้น จะทำให้เราได้จำนวนเส้นเชือกทั้งหมดอ่าถูกต้องไหมครับ อ่าสาม สามเป็นตัวเลขที่เราบอกว่าเราจะให้เชือกแต่ละเส้นนั้นยาวสาม ยาวสามเมตร ใช่ไหมอ่าที่เราจะหารนะครับแต่ว่าจำนวนเส้นทั้งหมดก็คือการเอาหก นะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะลองเอามาบวกกันให้ดูตัวนี้ก็จะเป็นเลขเอาหกนั้นมาบวกสิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็มาบวกกับ A ส่วนสามครับคุณครูครับ แล้วก็จะจับมันมาเท่ากับเลขอะไรครับ จับมาเท่ากับเลข เลขเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้คือเลขยี่สิบแปดแบบนี้ไหมเอ่ย ถูกต้องไหมครับอ่าโอเคนะตรงนี้นะครับก็จะได้เลขออกมา ตามนี้ก็คือเส้นเชือกทั้งหมดของเราก็จะ มีเท่ากับเท่านี้นะครับ จากนั้นคุณครูก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับคุณครูก็จะสามารถเอาตัวเลข หกกับสิบห้าใช่ไหมครับมาทำการ อาร์ ซี ดี เฮ บาบารวมกันได้ แปลว่าตัวนี้คุณครูจะรวมกันได้เลขอะไรครับเป็นยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมจากนั้นคุณครูก็ทำการย้ายข้างยี่สิบเอ็ดนั้นไปลบกับยี่สิบแปดครับคุณครูก็จะได้สมการออกมาเป็น a ส่วนด้วยสามจับมีค่าเท่ากับยี่สิบแปดแล้วย้ายยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้ทางขวามือนะครับทางซ้ายมือที่เอาสิบหกกับเอาเอาหกกับสิบห้ามาบวกกันมันก็คือยี่สิบเอ็ดแบบนี้ทันไหมครับลบกันคุณครูจะได้ออกมาเป็นเจ็ดครับคุณครูก็จะได้ว่า a ส่วนสามคุณครูนั้นมีค่าเท่ากับเจ็ด อ่าจากนั้นคุณครูต้องการค่า a คุณครูก็แก้สมการย้ายข้างคูณไฟเฟลเฟลเฟย ขึ้นไปเฉียงทะแยงคูณขึ้นไปแบบนี้คุณครูก็จะได้คำตอบว่า a คุณครูก็คือเจ็ดคูณสาม เจ็ด สามคุณครูก็จะได้ตรงนี้เป็นยี่สิบเอ็ด นั่นเองอ่าโอเคไหมครับ เมื่อคุณครูได้เลขตัวนี้คือยี่สิบเอ็ดนั่นก็แปลว่า a ของคุณครูก็คือคำตอบหรือเป็นความยาวที่มันถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะไปไหนเสียครับคุณครูครับเพราะฉะนั้นคำตอบของคุณครูก็คงจะต้อง ตอบในช้อยข้ององูนั่นเองอ่า แต่จะใช่ไหมเอ่ยคุณครูครับจะใช่ไหมเอ่ยคุณครูลองอีกรอบนึงก็ได้คุณครูลองเอาคำตอบนี้มาเช็คครับโดยการเอา สิบแปดนะครับเอาสี่สิบห้า ใช่ไหมครับคุณครูครับ แล้วคุณครูก็เอายี่สิบเอ็ด อ่า มาหารอ่าโอเคนะครับ ซึ่ง คุณครูก็จะทำการเอาตัวนี้นะครับหารด้วยเลขสามเหมือนเดิมตอนนี้กำลังจะพาเช็คคำตอบนะไปอย่างช้าๆนะครับคุณครูหารเมื่อกี้คุณครูจะได้หกครับ คุณครูหารตรงนี้คุณครูก็จะได้สิบห้าใช่ไหมครับ แล้วก็คุณครูเอาตัวสามไปหารยี่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบเอ็ดครับคุณครูก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือเจ็ด ตรงนี้คุณครูจะสังเกตเห็นว่าเลขหกเลขสิบห้าแล้วก็เลขเจ็ดนั้นการที่มันจะหาหอรมอต่อได้มันจะต้องหารได้ทั้งสามตัวแต่จะพบว่าหกกับเจ็ดตรงนี้คุณครูก็จะทราบแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะเอาตัวเลขที่สามารถหารได้ทั้งสามตัวมาหารมันได้แปลว่าเราจะยุติการหารครับก็แปลว่าคำตอบของเรานั้นมีแค่นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นคุณครูลองเอาคำตอบทั้งหมดครับนั่นก็คือสามตัวนี้มาบวกกันครับ หกบวกสิบห้าก็คือยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับคุณครูเอามาบวกเจ็ดก็จะกลายเป็นยี่สิบแปดซึ่งมันก็จะตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ ถ้าคุณครูเลือกที่จะทำแบบตรงๆสิ่งที่คุณครูต้องระมัดระวังก็คือคุณครูต้องเข้าใจในวิธีการวิธีการตรงนี้ <coughs> ในส่วนที่คุณครูจะหานั่นเองอ่าโอเคไหมครับ
สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของ operation นะครับซึ่งโจทย์นะครับเขากำหนดว่าถ้าสามนะครับดำเนินการกับเลขสามแล้วได้เท่ากับ สิบสอง สี่ กับสี่นะครับดำเนินการกันก็ได้เท่ากับ ยี่สิบ แล้วถามว่า ห้า กับ ห้าดำเนินการในลักษณะเดียวกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าใด แน่นอนว่าข้อนี้นะครับโจทย์เนี่ยก็จะมีลักษณะของการเล่นตัวเลข สาม ส สี่ สี่ ห้า ห้า อย่างเงี้ยนะฮะแล้วให้เรามองความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทีนี้เราลองมาพิจารณานะครับว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มันจะมีลักษณะหรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับมองที่สองตัวเลขตัวนี้ก่อน จะเห็นว่าสองตัวนี้นะครับถ้าเราพิจารณาในลักษณะของการคูณกันเนี่ยสามคูณสามเนี่ยจะเป็นเก้า เก้ายังขาดอยู่อีกสามถูกต้องไหมครับ ก็เอาเอาสามไปบวกเข้าถึงจะเป็นสิบสองได้ ในลักษณะเดียวกันถ้าเราลองเอาสี่กับสี่ไปลองคูณกันดูก็จะได้เท่ากับสิบหก สิบหกก็ยังห่างจากยี่สิบอยู่สี่นั่นแปลว่าเราจะบวกสี่เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้นะครับเราก็น่าจะพิจารณาได้พิจารณาได้แล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ตัวเลขห้าเนี่ยก็ควรที่จะเป็นลักษณะของการเอาห้าไปคูณห้า แล้วจะต้องบวกไปอีกด้วยตัวเลขเดิมก็คือเลขห้า อ่าโดยประมาณนี้ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเฉลยความสัมพันธ์นี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเราก็จะเอาทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะครับมาคูณกัน จากนั้นก็จะบวกด้วยตัวหน้าอ่าซึ่งในลักษณะนี้นะครับการที่เราเขียนว่าบวกด้วยตัวหน้าเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นลักษณะของการบวกด้วยตัวหลังก็ได้เนื่องจากว่าหน้ากับหลังของเราเนี่ยเป็นตำแหน่งหรือเป็นตัวเลขที่เป็นลักษณะเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากคำตอบที่เราได้พิจารณากันไปเมื่อสักครู่นะครับสามคูณสามก็จะได้เก้าแล้วบวกอีกสามเป็นสิบสอง ตรงประเด็นใช่ไหมครับ สี่กับสี่คูณกันนะครับแล้วบวกอีกสี่ก็จะกลายเป็นสิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบซึ่งก็จะคือตัวเลขตัวนี้ ดังนั้นตำแหน่งที่เป็นลักษณะของห้ากับห้าดำเนินการกันตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเอาห้าคูณห้า แล้วก็บวกอีกห้าเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือยี่สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบอยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับข้อสอบในนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบในลักษณะของสพทแล้วก็ข้อสอบของกพนะครับที่ออกอยู่เป็นประจำยังไงก็ฝากให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ